ทุนก็โอเค
ค่ะ
นับตอนนี้ก็มีอัลบั้มใหม่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพลงดังเลยนะส่งมาปุ๊บ
เปิดวอลลุ่มที่เท่าไหร่ล่ะ
เปิดสุดเลยฮะ
<laughs> ก็เลยบอกว่าดัง
เขาบอกว่าอยากให้ฟังนะก็ผมแบบเปิดเลยทันทีใช่ไหมเป็นเพลงที่แผ่นมาถึงปุ๊บผมหยุดทุกอย่างเลยนะเปิดเลย
จริงอ่ะ
ตั้งอะไรไว้ทั้งหลายก็แล้วแต่นะฮะซวยนักร้องคนอื่นไป
เป็นยังไงเขาถามความรู้สึกก่อนว่าฟังเราเป็นยังไงต้องถามคนฟังด้วย
คือ อยากฟังตั้งแต่เห็นคำที่นัทเขียนอยู่ที่ข้างหน้าปกแล้ว
ค่ะ
นะครับคือตอนที่แผ่นส่งมาที่ดีเจนะครับจะมีสิ่งที่นัทเขียนไว้ข้างหน้าด้วยแล้วก็ลงชื่อเลยว่านัทตรงนี้เป็นสิ่งที่นัทเขียนเอง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนัทจำได้ไหมนัทเขียนว่าอะไร
ก็จริงๆคือมันเป็นเรื่องของมุมมองความรักนะคะ
ครับ
นัทว่ามุมมองความรักตอนนี้ของนัทก็เริ่มเปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งที่ยังคงเดิมคือจริงๆนะเป็นคนที่มองความรักเนี่ยค่อนข้างบวก
อืม
แล้วนัทก็เชื่อว่าความรักเนี่ยมันยังมี
อย่างนั้นอะไรเงี้ย
มันยังมีสิ่งงดงามมีสิ่งดีๆอยู่เสมออะ
นะฮะ
นัทว่าคนเราถึงแม้ว่าจะแบบจะดีกันหรือว่าจะอยู่ด้วยกันหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือคนเรามันต้องมีการให้อภัยถึงแม้ว่าจะจากกันก็จากกันด้วยดีจากกันด้วยถ้าเกิดต้องจากกันนะคะแล้วก็ยังเก็บความรู้สึกดีๆนั้นอยู่ก็เชื่อว่าตรงนั้นมันก็เป็นความรักของคนที่โตละ
อืม ครับ ที่ Green Wave ที่ผมทำเนี่ยคนฟังขอเยอะมากจริงๆทุกวันต้องมีและมีหน้าไมค์ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ย คนจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันตรงกับ ชีวิตคุณหรือเปล่าอะไร จริงๆแล้วมีอะไรยังไงกับเพลงนี้หรือเปล่า
นัทเชื่อว่าแต่ละเพลงทุกๆเพลงอะค่ะทุกๆเพลงตั้งแต่นัททำอัลบั้มมาเนี่ยบางส่วนของแต่ละเพลงนี้เป็นชีวิตเราทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกกับมันหรือเปล่าว่าเอ้ยโมเมนต์เวลานี้อุ๊ยมันเหมือนเพลงเพลงนี้จังหรือมันเป็นเหมือนเพลงของคนอื่นก็มีนะคะแต่ว่าทั้งอัลบั้มอันนี้ก็เป็นเหมือนตัวนัททั้งหมดเลยแต่นัทอยากจะบอกว่าเพลงรักไม่ช่วยอะไรก็เป็นอีก
อืม ครับ อืม ครับ
part หนึ่งของความรู้สึกของความรักอีกมุมหนึ่งซึ่ง มันก็ใช่นัทน่ะในช่วงระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ แต่มันเป็นมุมที่ดีนะนัทว่ามันก็ยังเป็นมีอะไรที่ยังมีความรู้สึกดียังมีความรู้สึก
อืม
อุ่นๆยังมีความรู้สึก happy แล้วก็ปนเศร้าอยู่ในนั้นเท่านั้นเอง
คือปนเศร้าแต่เป็นเพลงที่ฟังแล้วบวกนะ
บวกใช่ค่ะ
โอ้โหพูดกันขนาดนี้แล้วนะฮะเจ้าตัวเขาอยู่ตรงนี้แล้วอัลบั้มก็ใหม่ด้วย ลองนิดนึงนี่ได้ปะ
อ๋อ
จริงๆต้องมีคนอยากฟังครับอยากฟังแบบสดๆด้วยนะฮะสักนิดนึง
เหรอ เหรอคะ อันนี้ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะคะเนี่ยแหมเซอร์ไพรส์
ร้องแต่ในห้องอัด
รักไม่ช่วยอะไรนะครับ
ค่ะก็ตอนท่อนฮุกแล้วกันก็อ่ะ
ได้
ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยรักไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยนยังคงทำตัวมันเคยปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่าทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมลดก็ควรจะลา แน่ประมาณนี้นะคะ